สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศ ของสวนสาธารณะธาราของจังหวัดกระบี่นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของ พื้นที่ออกกำลังกายนะครับ ภายในพื้นที่ของสวนสาธารณะนะครับ ก็มีอากาศเย็นร่มรื่นดีครับ
ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศการวิ่งเรือขนส่งสัมภาระหรือขนส่งคนเข้าสู่เกาะกลางครับ ครับบรรยากาศรอบนอกก็มีรถแม่ค้าขายของต่างๆครับ เช่นไอติมผลไม้ต่างๆ ให้สำหรับผู้ที่มาท่องเที่ยวที่ บริเวณสวนสาธารณะได้ ซื้อได้กินกันนะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศของริมทะเลสวนสาธารณะธารานะครับ และมีที่เดินเล่นออกกำลังกายได้ซึมซับถึงบรรยากาศริมทะเลด้วยครับ
ครับวันนี้สำหรับ Vlog 1วันของพวกเราก็จบลงแล้วนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไป และเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับผม